ครับก็สวัสดีครับชื่อไกนะครับกำลังเรียนอยู่หลังปริญญานะครับผมภาควิชาทันตกรรมประดิษฐ์ครับ ช่วง postgrad เรียนแตกต่างจาก undergrad ยังไงเราคิดว่ามันมีความเป็นอิสระมากขึ้นนะในเมื่อเทียบกับช่วง undergrad อะไรเงี้ยเพราะว่า undergrad เราจะต้องให้อาจารย์ตรวจทุกๆขั้นตอนใช่ปะทีนี้พอมาเป็น postgrad แล้วอ่ะเราเหมือนเป็นหมอฟันในระดับหนึ่งแล้วอ่ะดังนั้นอ่ะเราก็มีอิสระมากขึ้นเวลาเราทำกับเวลาเราคุยกับอาจารย์เงี้ยก็เหมือนเป็นในเชิงปรึกษาหรือว่าแบบหา plan ที่มันเหมาะสมกับอาจารย์มากกว่า การดูแลคนไข้เรามองว่ามันก็ไม่ต่างกันนะหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเราก็แบบว่าให้ care ที่ดีที่สุดให้กับเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นมีทักษะอะไรเพิ่มขึ้นที่ hand skill ที่เราฝึกมาที่มันแบบเก็บมาจากในระดับ undergrad อ่ะ โอเคทีนี้ ตัวเวลามาอยู่ postgrad อ่ะการสอบอ่ะมันจะไม่ได้เยอะเหมือนตอน undergrad คือถ้าเทียบกับ undergrad ปี1ถึงปี3อะไรเงี้ยเลคเชอร์มันจะเยอะมากและงานทั้งเลคเชอร์ทั้งงานแลบอะไรมันจะเยอะมากแต่ว่าพอมาอยู่ postgrad อ่ะคือถ้าไม่มีสอบเลยคือมันจะเน้นทำคลินิกซะมากกว่าและก็ของเราอ่ะส่วนใหญ่ภาควิชาทันตกรรมประดิษฐ์ใช่ไหมมันจะมีส่วนที่เป็นทำแลบอันนี้ก็ต้องทำแลบเองทำแลบเยอะอะไรเงี้ย ทันตกรรมประดิษฐ์ถ้าพูดในภาษาแบบคนทั่วไปก็คือทำฟันปลอมนั่นแหละแต่ว่านอกจากฟันปลอมแล้วในระดับ postgrad เราก็ยังมีก็คือทำได้หลายอย่างเลยคืออยากทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับฟันปลอมฟันเทียมอะไรเงี้ยทำได้หมดเลยเช่นวีเนียหรือว่ารากเทียมหรือว่าถ้าเป็นเคสแบบว่าฟันปลอมถอดได้เราก็จะทำแบบที่ยากขึ้นมาหรือว่าเป็นงานติดแน่นเงี้ยเราก็จะทำยากขึ้นมาจาก undergrad อีกเป็นเคสที่ซับซ้อนอะไรเงี้ยซับซ้อนมากขึ้นคือที่เราเลือกมาเรียนทันตกรรมประดิษฐ์เนี่ยเพราะรู้สึกว่าคือมันเป็นเหมือนปลายสุดและของการรักษาเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนไข้อ่ะเขาจะมาถามเราก่อนว่าเก็บฟันซี่นี้ได้ไหมสุดท้ายแล้วเพราะว่าถ้าเก็บไม่ได้ก็จะได้ถอนไปเลยจะได้ไม่ต้องไปแบบรักษารากฟันก่อนที่จะมาทำครอบหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ทันตจุฬานะครับจะมี Open House วันที่ 22 ถึง 23 เมษายนนี้แล้วนะครับ 22 ถึง 23 เมษายนนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย